Selamanya. Mengapa mudahnya?
สโยวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาตามคำเรียกร้องกันอย่างเช่นเคยอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำอินโทร ยูก็มีคนขอมากันนะคะว่าสอนทำอินโทรหน่อยเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนทำก็แล้วกันนะคะ ก็วิธีแรกนะคะ คือง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีแรกก็เข้ามาใน YouTube นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เขียนคำว่า แจก อินโทร อินทอ เฮ้ยโทนแจกอินโทรฟรีอย่างนี้นะคะ มันก็จะออกมาอย่างนี้นะ สมมุติว่าเราอยากได้อันนี้เนาะ เห็นไหมมันก็จะมีอินโทรให้เลือก อันนี้เราใช้ไปแล้วเนาะ มันก็จะมีอินโทรให้เราเลือกเยอะแยะเลยเนาะ นี่เห็นไหม เห็นไหมเขาก็จะแจกอินโทรให้เรานะ แล้วก็สมมุติว่า เราเนี่ยต้องการอันนี้เนาะสมมุติว่าเราต้องการนี้เนาะเราก็กด ถ่ายเลย นี่แบบนี้แล้วก็กดถ่ายแล้วก็อันนี้เราถ่ายอยู่แล้วนะเราก็กดถ่ายแล้วแล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งกดถ่ายเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกดถ่ายได้เลยหนึ่ง สมมุติว่าเราจะเอาอันที่หนึ่งเนาะแล้วก็กดถ่ายหน้าจอเลยบันทึก วิดีโอหน้าจอ เห็นไหมก็บันทึกอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จนกว่ามันจะจบ นะคะ เสร็จแล้วสมมุติว่าเราบันทึกจบแล้วใช่ไหมคะเราก็เอามาที่แอป InShot แล้วก็มาเขียนชื่อช่องของเรานะคะแล้วก็ทำตกแต่งอะไรของเราก็แล้วแต่เลยนะคะก็ประมาณเท่านี้แหละก็ไม่มีอะไรมากหรอก ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่ต้องบันทึกหน้าจอนะคะบันทึกอินโทรที่เราต้องการเสร็จแล้วก็เอาไปปรับแต่งใส่รูปภาพใส่อะไรของตัวเองก็ตกแต่งอะไรของตัวเองก็แล้วแต่นะคะก็ใส่ชื่อช่องเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้ออุ๊ย